พี่ครับพิมพ์คำว่า MTC นี่ MTC นะครับแท่งนี้นะครับ เป็นวันที่ 3 เมื่อตัวอย่างวันอาทิตย์พี่ครับ โชคอุตส่าห์นั่งคลิปสั้นๆ สรุปคลิปสั้นๆ เพื่อเอามาสอนพี่ดังนั้น พี่กรุณาทนดูคลิปโชคหน่อยนะครับ ว่าโชคคัดหุ้นตัวนี้มาเพราะเซ็ตตัวมันก็มองเหมือนกับตัวโชคคัดด้วยเงื่อนไขอะไรอย่างนี้ไง โชคก็อยากให้พี่ลองพี่ทนดูหน่อยนะครับ ขอโทษทีครับผม
MTC ครับผมหุ้นเมืองไทยตัวนี้นะครับผม MTC โชคมองว่ามันกลับตัวนะครับ จริงๆมันเป็นเหมือนว่า bottom ขา 1 ขา 2 แต่มันก็ย่อลงมานะครับ ไม่หลุดแนวรับ ไม่หลุด low เดิม แล้วก็ยิงสวนขึ้นมาเนี่ย โชคก็เฝ้าไว้ได้ครับผมทำไมโชคมองว่ามันน่าสนตรงไหนรู้ไหมครับ ถ้าเรามามองกรอบนี้นะครับ มันมีทั้งเก็บ มันมีทั้งยกเขย่าอะไรก็แล้วแต่ในการเคลียร์นะครับ ที่ราคาประมาณ 36 บาท 37 บาทตรงนี้นะครับ แล้วมันดึงกลับขึ้นมาเล่นอย่างเงี้ยสำหรับโชคมองว่ามันมีนัยยะตั้งแต่ราคามันโรยมาอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ เริ่มมี big lot ต่างๆนะครับ แรงซื้อที่มันซ่อนอยู่ใน ATOTC นะครับ ในกรอบตรงนี้เยอะมาก ที่ประมาณราคานะครับ 35 บาท 50 สตางค์ในกรอบตรงนี้เห็นไหมครับ เยอะมากกลายเป็นว่าทุนตรงนี้โชคมองว่าประมาณ30 35 บาท 50 เห็นไหมครับ ย่อเคลียร์แล้วก็ดึงกลับมาอยู่แนว 35 บาท 50 แล้วก็มายกย่ออยู่ราคา 35 บาท 50 แสดงว่าณจุดตรงนี้มันไม่ได้น่ากลัวสำหรับโชคนะ ถ้าเป็น stop loss นะครับ โชคก็ไม่ได้กลัวนะครับ stop loss นะครับ มันอยู่ที่ว่าเอาที่ราคาเปิดของต้นแท่งเขียวหรือราคา low ของแท่งเขียวก็ได้ เพราะเป็นแนวรับสำคัญของเส้นนี้อีกเห็นไหมครับ มันก็ไม่ได้เสียหายสำหรับโชค โชคก็เลยมองดูว่า มันก็มีโอกาสที่จะยกต่อ แต่น่าเสียดายอย่างเดียวคือ ตอนมันยกแท่งเขียวแท่งนี้นะครับ volume มันน้อยไปนิดหนึ่งแค่นั้นเอง ต้องรอดูทิศทางตลาดว่ามันจะยกเขียวขึ้นมาได้ไหม เพราะตอนที่มันกดโรยลงมานะครับ volume มันก็บางลงมาเรื่อยๆ แต่ยกเขียวแท่งนี้จริงๆอะ volume น่าจะมาก แต่มันไม่มากพอ โชคก็เลยรอดูก่อนว่ามันยกนะครับกลับขึ้นมา 36 บาท 37 บาทได้ไหม ถ้ายกมาตรงนั้นได้ โชคจะรู้สึกว่าแพงขึ้นมานิดหนึ่ง แต่ความชัวร์เราจะมากขึ้น
MTC ครับผม พี่เข้าใจเงื่อนไขโชคไหมว่าทำไมโชคกล้าเสี่ยง พี่ลองดูสิ เห็นไหมครับ มันยิงมา volume มันแห้งเห็นไหมครับ เห็นไหมเนี่ยหลาย ๆ อย่างปัจจัยจริง ๆ แท่งเขียวแท่งนี้นะครับ มันยังไม่ได้ออกของเลย ดังนั้นนะครับ มันต้องยกขึ้นมาอะไร มาออกของอีก เพราะตรงนี้เห็นไหมครับ ทุกอย่างเราเห็นลงมาตรงนี้ก็ big lot ทั้งนั้นเลยเห็นไหมครับ ที่เข้าเก็บ โชคก็อธิบายไปเมื่อวันอาทิตย์หมดแล้ว โชคแค่อยากให้พี่มองว่าเห็นไหม ทุกครั้งในการคัดหุ้นอย่ามองแค่ทรงกราฟอย่างเดียว แต่มองทุกอย่างที่มันอยู่ในกราฟว่ามันมีอะไรปัจจัยอะไรบ้าง แล้วคราวนี้เรากำหนดเงื่อนไขมันขึ้นไป ใช่ครับ ถ้าเรามองแนวนี้มันก็คือ break out ถ้าเรามองแนวนี้นะครับ ก็คือ breakout เห็นไหมครับ มันก็เป็น breakout แท่งนี้ไปด้วยเลย พี่ครับ มันยกมาแท่งนี้โชคก็เข้าแล้วครับผม อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเพราะเป็นหุ้นการบ้านเข้าใจไหมครับ แล้ว stop loss ก็อย่างที่บอกโชคก็ไม่มานั่งกลัวอะไรกับมันมาก พี่เริ่มจับ trick โชคได้ไหม เริ่มจับรูปแบบการเล่นโชคได้ไหม เริ่มจับสังเกตได้ไหมว่าโชคมองอะไรบ้าง โชคเป็นคนเล่นหุ้นนะครับ ใช้จิตวิทยาการอ่านพฤติกรรมมนุษย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น volume ยืนยันยกแท่งเขียวใครเป็นคนยกยกมาราคาไหน ยังไงก็ต้องยกต่อหรืออะไรพวกนี้นะครับ โชคเป็นคนอ่านพฤติกรรมมนุษย์ indicator โชคถึงไม่ได้ใช้ไงอินดี้เพราะมันรู้สึกว่าลวง อันนี้ต่างหาก ที่เราจะต้องมอง